เจ มณฑลทำฮือฮาโผล่ออกสื่อ ภาพล่าสุดของหนุ่มเจ มณฑลวัย 44 ปี ไม่กินเนื้อสัตว์หายจากจอหลังเลิกนักร้องสาว มณฑลจิรา หรือที่รู้จักกันดีในนามเจ มณฑลจิรา ดาราคนดังที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสามีแห่งชาติของสาวๆทั้งหลาย ผู้เคยสร้างปรากฏการณ์ให้แก่วงการบันเทิงสั่นสะเทือนและกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งประเทศมาแล้ว ในยุค 90 เรียกได้ว่าไม่มีใครโค่นเขาลงจากตำแหน่งเทพบุตรแห่งวงการ จนกระทั่งวันหนึ่งเจ้าตัวตัดสินใจหันหลังให้วงการเบื้องหน้าอย่างไร้เหตุผล และหลายคนก็ยังไม่รู้คำตอบว่าเขาหายไปทำอะไร ล่าสุดในรายการขอเชิญสามีแห่งชาติคนนี้มาพร้อมพูดคุยผลงานเพลงไทยอัลบั้มแรกในชีวิต ด้วยความเคารพในวัยย่าง 42 ที่เจ้าตัวยกให้ดนตรีคือคลังเรียนรู้ของชีวิตว่า ปัจจุบันเป็นดีเจและเปิดค่ายเพลง ชีวิตส่วนตัวเป็นผู้ที่รับประทานมังสวิรัติ ชื่นชอบในการเล่นโยคะ โดยเล่นมาตั้งแต่อายุ 13 ขวบและเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นประจำ ล่าสุดอดีตพระเอกโผล่ออกสื่อนำทัพนักดนตรีคว้า 2 รางวัลใหญ่ คนดนตรีซีซันอวอร์ดครั้งที่ 32 ประจำปี 2563 ถึง 2564 เจ มณฑลคว้า 2 รางวัลใหญ่ ได้แก่รางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมและรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสาวพนายางกูลและหนุ่มนักร้องรุ่นพี่เจ มณฑลคบหาดูใจกันหลังมีภาพความสนิทสนมเกินพี่น้อง จนถูกเพ่งเล็งว่าทั้งคู่ซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดสาวนบออกเปิดใจย้ำชัดสถานะเจ มณฑลนั้นเป็นแค่พี่น้อง ชอบงานในวงการนะคะ ผมทำงานมาเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงที่ทำงานคือทำขนานกับการเรียนมาเรื่อยๆ ถ้าช่วงเราว่างเราก็ตั้งใจทำงานถ่ายแบบเดินแบบ ถ่ายโฆษณา เวลาที่เราเรียนเราก็ไปตั้งใจเรียน คนก็มักจะถามว่าเรากำลังพีคอยู่แล้วหายไปไหน ก็เพราะว่าเรามีหน้าที่ในการเรียนที่ต้องรับผิดชอบ เราก็ต้องไปเรียน ผมรู้สึกว่าอยู่ที่นี่มันเหมือนเหตุการณ์หลายๆอย่างบังคับด้วย เรารู้สึกว่างานที่เราทำเกี่ยวกับหน้าตาหรืออะไร เรารู้สึกว่าทำได้ไม่นาน 10 ปีอย่างมาก เราก็เลยเลือกว่าไปเรียนในสิ่งที่เราสนใจดีกว่า เผื่อเรากลับมาทำงานในด้านอื่นได้ ซึ่งตอนนี้เราได้นำสิ่งที่เราเรียนมากลับมาทำงานอยู่ด้วย ผมมีความสนใจในด้านการสร้างเพลง ทำดนตรี นั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ในตอนนี้